ครั้งนี้ต้นไม้ล้มแล้ว
ตอนเรากำลังไปแกงอันนั้นแกงหวาน
ตอนนี้กำลังจะตัดต้นไม้ ให้มันล้มอยู่นะ
มันหลายอยู่ได้ในยอดผักเหล็กน่ะ
ตอนนี้ มันมีอะไรมาอยู่ตรงนี้ ฮะใครก็ได้ช่วยบอกทีหน่อยนะ
ฮะ
นี่คือจะพาไปสำรวจในบ้านก่อนนะ มันคืออะไรไม่รู้เนี่ยนั้น มามาพาเดินไปสำรวจบ้านกันนะทุกคนนะ ออกไป ตรงข้างหน้านั่นก็จะมี หลอดไฟและมีบันไดด้วย และมีเตียงด้วย ชั้นสองเนี่ยมันก็ รู้สึกล้าง มัน รู้สึก ล้างแค่นี้นะ ให้มีคนอยู่ นะ แต่ไม่รู้ว่า คนก็หายไปไหนกันหมดบนชั้นสองเนี่ย นี่ไงตัดต้นไม้ กำลังจะตัดต้นไม้อยู่ อันนี้ อันนี้ก็ อุ้ยไม่ต้องมากวน กำลังถ่ายคลิปอยู่ ตัดต้นไม้ให้มันล้ม โอเคต้นไม้ มัน งอแล้วต้นไม้กำลังจะงออีก อยู่ต้องตัดอีกนี้
เราสิแกงนางหวานมาขายแต่ยังว่าเรามาซื้อหอมบางหัน
อุ้ยจะมากวนทำไมวะ จะดึงขาทำไม นี่ไง คนงานกำลังจะทำอยู่ ตัดเขากำลังจะตัดต้นไม้ออก
เอาออก
อืม เราพาไปดูกันนะ นี่ไง มะม่วงกำลังจะออกลูกอยู่นะเนี่ย ถ้าเชื่อจริง นะเฮ้ยอย่ามากวน
ใช่มากวน
วิ่งแหละ
เอออยู่ในสวนนี่แหละมาเก็บเอาโลด
วิ่งแหละ แล้วเราถ่ายคลิปใหม่ต่อหาคลิปนี้กด นี่ก่อน มัน เราต้อง มีคนกด วิดีโอของ ครั้งนี้ต้องกดวิดีโอ ต้องบันทึกไปเลยแล้วกัน ตอนนี้กำลังจะบันทึกอยู่นะ บรรยากาศก็ดูวางเวงไปหน่อยนะ เขากำลังตัดต้นไม้ ป่านู่นนั่นนู่นนี่อยู่นะโอเค เดี๋ยวบันทึกไปเลย คลิปนี้นะ ห้องจะบันทึกอยู่นะ บันทึกแล้ว